วิหารในการชำระมลทิน กูเล่นเซตตีนเบานะ เฮ้ยเย็ดแม่
ไปละไปสวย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 
สัตว์เกือบแตก
เล่นตัวประกอบเยี่ยไม่มีสัญญา
เดี๋ยวกู
ปั่นหัวจ้า
เฮ้ยโอ้โห
ไอสัตว์เอ๋ยทิ้งว่ะกูเสียไม้เฉยเลย นึกว่าจะยัดเพราะมันเดินยัดมารอบแรก
เล่นอยู่ ล่างล่างล่าง
ไม้แบบนั้นมันยังไม่ทืบอ่ะ
ล่างไปขวา
ปั่นอยู่ขวา
ใช่เหรอกูมา
เสร็จแล้วมั้ง
เฮ้ยโดนว่ะ อุ้ย
คาดไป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 ว่าคาดไป
โอ้ยเชี่ย
โอ้โหยัดแม่เอ้ยโทมัสรอฝั่งนู้นไว้โทมัส
ไอ้โทมัสไอ้โทมัสรออยู่
รอฝั่งนู้นไว้เออ
หัน เช็คเช็ค เฮ้ยเอ้า
ห่วยเออ แม่เอ้ย
ถ้าหันไปทางกูกูน่าจะนี่ได้อะ
สวย
โทมัสเจอกูขวาบนโทมัส
ที่ผมใช้ตัวประกอบไปแล้วด้วย
โอ้ยเชี่ยไอ้พับไม่ลง
ขาวขาว มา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 ปล่อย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 เลย
เล่นเลยนะผมไปแล้ว ไม่จริงปะ
โอ้โหเย็ดแม
มันอยู่ข้าง่ล่างอ่ะ
สี่แล้วสัตว์
ไอ้เหี้ยต้นไม้วิ่งทะลุไม่ได้ ห่วยเย็ดแม่มึงเอามาตั้งทำเหี้ยอะไรวะ
ยุ่งก่อน
ไปนะสองคนน่ะ
โอ้ยเฮียพี่ย่าแตะไปแล้ว เอาพี่ย่าไม่เห็น
ดูเสาขาวยังไง
นี่เหรอ
มันดูที่เขาจังหวะเขาวิ่งไปเนี่ยแหละครับ จะไปแขวนอะ
เออกูบ้านฟ้า
จะเดโกะสู้ยังไงโอ้โหวนไม้ครับทุกตัววนไม้หมดยกเว้นเนิร์ด นอกนั้นวนไม้หมดทุกตัว
โอ้ ด่านนี้เทคได้ปะ
เก็บได้บ้านเอาบ้านฟ้าไม่รู้อะ
เล่นไหนเลยอ่ะ
อยู่บ้านฟ้า
มึงต้อง ลงมาเล่นมึงต้องลงมาเล่นขวากลางอ่ะมันมีรอบสวยๆอยู่
อัพแล้วบ้านฟ้า
พับไปเลยพับไปเลยเล่นไปเลย จะไปไหนอ่ะอ๋อเห็นแล้ว
ไปไหนไม่ได้เล่นบ้านฟ้า
เล่นไปเล่นไปเล่นไป หน้าลื่น โคบได้นะกำลังเดินตามไป
เออฉีกแล้ว เออเงียบ ลากมาขวา โอ้ยเหี้ยเอ้ย
บอดิก
เออไปเลยไปเลย
ได้รอบสวยๆยังตรงขวานั่นแหละ
ลากไปขวา
แมทเทพเล่นไปแล้วขวาบน
เออไม่เป็นไรเล่นหน้าต่าง เอ้ย
ถ้าจะล้มขอโล่งๆนะ ไอ้เหี้ย ถ้ารู้ว่าไปไม่ได้แล้วขอโล่งๆ
ลงพอไหม พอ เฮ้ยรู้
เหี้ยเจอกูอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บูอะไรอะ
คูณร้อย
รอยเท้าอะ
คูณร้อยกับฮิว
โอ้
โอ้ย
ยแม่มึง เอ้าไอสัตว์ ตกรู้
เพื่อนรอดึงอยู่ เจอว่ะเจอเพื่อนนะ
มาไปช่วยดิ ปั่นให้
โอ้โหเฮีย ไปหาพี่เลียไปหาพี่เลีย
มาปั่นขวา ใช่เหรอ
มึงเฮียมาเลยไอ้
เห็นแล้วอยู่กู
มัน
ผม
ไอ้เซย่ามีแทงอยู่อ่ะมึงปั่นตรงนั้นอ่ะ
เล่นได้อยู่ ไม่ผมไอ้นี่ฮิวไปละ
ซ้าย เอาอยู่ไปแล้วเหรอ
ใช่
ไอ้เดมัสฮิว
เล่นล่างกลางรีบปั่นรีบปั่น
เอาคนเนี้ย
ได้สองว่ะ
เล่นไหน
เหี้ยล่างกลาง
เห็นนอนไม้เอาถ้ามันรู้ว่ากูจะส่องไปนอนไม้เอาถ้ามันไม่ได้นอนไม้เอา
มีตายยากอยู่ ครับ รอบพี่เหี้ย
นอนไม้เอานะเซย่าถ้ามัน
เออ
มีอดีป่ะมีอดีป่ะ
อุ้มเลยโอ้ โดดว่ะ
เหี้ยตัวประกอบนี่แม่งเย็ดแม่
พี่ไม่มีไม้วะให้นอนอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยไอ้หักมาโดน อุ้มเลยโอ้โหอุ้มฝั่งนี้
โอ้ ไอ้เหี้ย
ฮะ ไม่เป็นไรเครื่องเสร็จ
ไอ้สัตว์
แล้วอุ้มแบบดื้อๆเลยอะสัตว์
ไปเครื่องนั้นแหละไปประตูนั่นแหละเอ้ยประตูเดี๋ยวเปิดให้ตรงไงที่เซย่าโดนแขวน
มาเลยเจอกูหน่อย
ไอ้เหี้ยคืออยู่ดีๆเสือกอุ้มแบบว่าอุ้มหันหน้าเข้ามาในแบบถ้าจะให้กูส่องแต่ผมก็โดดไปอีกฝั่งนึกว่ามันหันไปทางนู้นดูดิ
เอาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เพื่อนเปิดอยู่นะประตูบนอ่ะกูเปิดล่างซ้ายล่าง
สายบนไม่เปิดสายบนหรอก
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ครับแจ็คกี้
เหี้ยเล่นดีกูลากมา
ดีว่ะไอ้เหี้ยเซตเนี้ยทุกคนถ้าเอาไป save เพื่อนอ่ะผมบอกให้เย็ดแม่ไงก็ดีตัวประกอบกับตีนเบาไม่วิ่งไม่มีเสียงนะคือแบบว่าโดนผมไป3
พับเลย
ทีอะเกมเนี้ย คุ้มจัดอะได้ใช้อะ ไล่ใครอะ
ได้ผมสายบน โอ้โหเย็ดแม่หักเลยไงต้องสู้นะมึง สายบนมัน80อ่ะ
มึงดูไอ้เหี้ยตัวประกอบ ออกสายไปดิออกสายไปดิมึงมารอบนี้ไม่ได้ ไม่ได้ละ มึงต้องออกซ้าย กูโดนนาทีนึง เพื่อนอยู่ไหน
เพื่อนอยู่ซ้ายบน
ไม่ได้แล้วว่ะ
ไม่ฉายเหมือนกันมันลึกหมดแล้วนะเพื่อน
บอดยับเลย สายบนสายบนสายบนไอ้สายล่างสายล่างก็ได้สายล่างสายบนได้หมด สวย ตัด ใช่แม่ง ตัวประกอบนี่แม่ง perk ที่ขี้โกงมากเลยทุกคนเอาไปเป็นตี้แล้วไปบอกให้นอนมุ้งนอนไม้วิ่งคอยพับอันนี้แม่ง โกงอ่ะมันไวเกินอ่ะไอ้แค่200%อ่ะ ขี้โกงเลยอ่ะแล้วไปบวกกับตีนเบาไม่มีเสียงตอนวิ่งอีกโอ้โห